สวัสดีจ้าพี่โยโคราชบ้านเองเด้อจ้า
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะน้องแก้มค่ะ
มาจ้ะนี่ก็
สวัสดีจ้ะแมรี่อยู่ทางนี้เด้อจ้ะเด้อเดี๋ยวแมรี่นั่งโคตรอนุญาตนั่งบนโต๊ะเด้อจ้ะปวดขานั่งข้างล่างไม่ได้
วันนี้มากินข้างในบ้านเพราะว่าฝนตกด้าแล้วก็ยุงหลายด้านี่จ้ะก็เลยพากันมานั่งกินข้างบ้าน มากินในบ้านจะกินข้างบ้านเลย <laughs> ขนมจีนยั่วๆนู้นน้ำยาวางอยู่ข้างน้องเกดนั่นจ้ะหม้อใหญ่ๆอาจ้ะมากินด้วยกันเด้อนี่เดี๋ยวพี่โยก็จะเตรียมตัวไป ทำแหละนี่เครื่องเคียงก็มีพวกผักถั่วผักยาวก็ กะหล่ำปีนี่แหละจ้ะนี่
มากินขนมจีนกับน้องแก้มนะจ้า
มาจ้ามากินด้วยกันจ้ะนี่
มากินขนมจีนกับน้องแก้มนะจ้า ชาพูก็ชาไป
สวัสดีจ้ามาจากมากินขนมจีนกับพี่โยเด้อวันนี้ขนมจีนน้ำยาป่ายั่วๆใส่ตีนไก่นะจ๊ะ โยเอากี่หัวดีเนาะวันนี้ เดี๋ยวลองสองก่อนนะจ๊ะ แต่พี่โยต้องซับก่อนจ้ะก่อนจะใส่น้ำยานี่ ก่อนมาซับตอนที่แบบ ใส่น้ำยาแล้วมาซับนี่พี่โยกลัวน้ำยามันกระเด็น อันนี้ฝนตกยุงก็ออกหลายกันเลยพากัน มานั่งกินในบ้านเอาจ้ะพอดูสถานการณ์แล้วยุงคือจะเยอะ เดี๋ยวรีก็นั่งอยู่บนโต๊ะได้จ้ะเพราะว่า นั่งข้างล่างไม่ได้ก็เลยให้นั่งกินในโต๊ะไป ไหนลูกโดดมองไม่เห็นเลย
ขโมยมาให้แม่แล้ว
หนูไม่เอาหานั่นมาไปใส่ติดนั่นแหละลูก
อยู่นี่ค่ะ ชามหนูตก
มาตัว
ที่ได้ไม่มีปลาปลาทูก็ไม่มีเลยใส่น้ำปลาทูนี่ใส่ ใส่มันแปลกๆ โยถ้ากินก็คือชอบกินแบบน้ำหลายๆอย่างนี้เลยจ้ะเดี๋ยวชิมก็จืดหรือเค็ม
มันไม่มีรสชาติเลย ขอน้ำปลาหน่อย
อะไรไม่มีรสชาติ
หนาว
มีรสชาติอีกดิ มันจะเอารสชาติอะไรล่ะ
น้ำยาปลามันก็เป็นรสชาติอะไร
คุณน้ำยาป่าไม่โจบไง
ไม่มีแต่เผ็ดเผ็ดอย่างเดียวอ่ะ
ตั้งแต่มันไม่เคยกินน้ำยาป่า
มันคือน้ำยาป่าจ้ะลูก
มันเป็นไงอ่ะ
เป็นแบบนี้เลยน้ำยาปลา
ก็อยากลองกินน้ำยาปลาหนึ่งเดียวนี่จะให้ทำแต่น้ำยากะทิกิน กินได้ก็กินกินไม่ได้ก็ไม่ต้องกินจบไหม
<laughs>
กินไม่ได้ก็ต้องกิน
ก็กินแต่ตีน
เห็นสีแดง ยาวคือว่าแต่เพชรไม่เพชรเลยจ้ะ
ทำหมอใหญ่ๆนี่ก็ เดี๋ยวน้องหนิงมาจากโรงงาน มาจัดการ แซ่บๆ ทัวกันไหนก็เหมือนกันหมดเนาะ จะออกไปทางปอนะ
อืม อันนี้ขนาดฟักหน่อยๆนะ
มันไม่เผ็ดแต่ตัวมันทำให้ออกโหลดเฉยๆพริก
อืม
สีแดงๆ ใส่ไหม
ให้แม่ไปละ3 เม็ด
หนูมันไม่กินจักเม็ดอ่ะ
กินไม่เป็น หรือป้าจะบอกว่าใส่ตับใส่ซอสแล้วก็เคี่ยวแล้วก็กลืน
แล้วทางกินตีนไก่ไว้นะ
ใช่
ใช่ยอมรับด้วย ยอมรับอย่างหน้าตา
เฉย
เฉยเสมอลืม
เริ่มแสบขอบปากแล้ว ประโชคว่าประโชคกับแม่น่ะเอาเยอะกว่าหนูอีกหนูเอามาแค่สี่
ตอนไปทำอยู่กับ งานบ้านสาวเสริมที่ว่าบวชน้องชายที่พี่โยได้ไปช่วยกันจ้ะ เขาแกะเอาเม็ดออกแล้วก็ต้มแต่ เปลือกตัวเวลากินเนี่ยเผ็ดแสบ เผ็ดแสบปากเลย ออกร้อน นี่พี่โยก็ แบบ สั่งตีนไก่มาแบบจุ๊ๆเลยจ้ะ2 กิโลเลยนะจ๊ะ
สำหรับน้องแก้มกิโลหนึ่ง ใช่ไหม ฮะ
จะเพชร
อร่อยดีจ้ะ นี่ไก่ย่างด้วยหนูจะเอามาแทะครับ กินกับข้าวก็ได้
ไม่แท้ ไม่กินไก่ย่างแล้ว
อะไรแบบเผ็ด
เพชรแต่
เพชรหนูก็ตูบก
ใครไม่กินไก่ย่าง
ไม่หนูไม่อยากกินไก่ย่างหนูจะกิน
มัน
อยาก
อันนี้
นี่
กินตีนไก่
พูดถึงว่าแบบกินไก่กินได้ถึงกินได้ถึงไก่เทศเนี่ย ไม่ใช่ว่าหาไม่ให้หนูกินเลย
หลายอย่างแบบแห่เพชร
ไม่
ไหนก็ป่ากินเผ็ดไปนะทำไมหมูกินเผ็ดไม่ได้
ฝนตกแหะๆ เนี่ยมันนี่ดำนาในโบกสัตวัดเลย โดน โดนจนปลาตายนี่ในน้ำเหลือเชื่อเลย
ดวงอาทิตย์ตั้งฉากหรือเปล่าเขาบอกอยู่ว่ามีวันหนึ่งแหละ จำไม่ได้ว่าเป็นวันไหน เดี๋ยวมองไม่เห็นเงาตัวเองเลยน่ะ
นี่นอนไอ้นั่งไอ้นั่นดำนาชนิดที่วิ่งขึ้นตลอดน่ะ ไม่เคยยังยึดที ถ้าคืนบนนกตาย ปลาก็วิ่งแยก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 ตายเลยเนี่ย
ยายไม่กระโดดลงไปจับล่ะ
อย่าเว้นจะจับ อย่าเว้นจับได้ครึ่งโม ยายวิ่งเข้าร่ม แล้วยายตายคาปลาคือกัน
คือไม่ใช่ค่ะ
ดำนามาเป็นจะกิน60 กว่าปีเพิ่งเห็นข่าวนี่แหละโดนขักโดนแม่ง โอ้
เต็ม
แซ่บเด้อจัน เสียงฝนก็เริ่มตกมาแหละจ้ะ อันนั้นพี่โยเปิดรถมา หน้ามันค้างอยู่บนหลังคา ยางเสียงใหม่เก็บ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 จ้ะฮะ โยก็เลยรีบไปแทงแล้วน้ำออก แล้วถุงน้ำออก
แต่ตกถึงทางนาไม่ดก
มันจะขายหิวอะไรเรา ได้กินนี่คืออร่อยเลยจ้ะ คือพี่โยนึกอยากกินแบบน้ำยาป่าอย่างเงี้ยจ้ะ แต่น้ำยากะทิก็ทำกินบ่อยเนาะ เพชรกระเพาะน้องแก้ม
แซ่บ
เฮ็ดก็พอได้นะจ้า
นั่งคืนกินอยู่
เผ็ดแต่มันอร่อยไก่อ่ะ
เฮ็ดก็พอได้
นั่งคืนกินหูห้าหูห้าอยู่ เหมือนป้ากับแม่ทำบาปหนูเลย
ทำบาปแต่ก็สู้ตายนะ
มันของโปรดใช่ไหม แต่ของไม่โปรดละไปนานแล้ว
ของไม่โปรดว่าเพชรนั่งกินไม่ได้ มีเพชรขนาดไหนก็สู้ตายค่ะ น้ำมันกี่แก้วเลยนะ
ยังเลย
น้ำ
ทำไมมีแต่คนรู้ทันหนูทั้งนั้นเลยอ่ะ
ว่า
ใช่ไหม
ว่า
อืม
ว่า
ก็รู้ทันมาทุกอย่างไง
รู้ว่า
ก็หนูชอบกินไก่เนาะ ก็หนูทนเพื่อของอร่อยไง
พูดความตรงหนูไม่อยากกลับบ้านไปกินแก้วมังกรก็เลยต้องกินให้อิ่ม
ยายหงายเสียดาในบิ่งหน้าเดี๋ยววันนี้หมูกันเผื่อนกันโนโดกันใหญ่เลย
แก้วมังกรหาย
แต่ว่าหนูไม่อยากกินก็ต้องกินให้อิ่ม
ไม่อยากกินละ อยากกินอะไรเอามากินละ เขามาขับรถขายมาบ้านนี้
อืม
5 โล 100นี่
ยายกบหายไปสองลูก
อ้าว
สาม
สาม
ท้องแก้มเพชรหนูตรงนี้มันแค่นี้
ก็แม่กินไปลูกนึง
นี่ตอนไหน
น้องแก้ม น้ำโอ้ไอ้นั่นนู้นน่ะโอ้มันกินหรือน้ำอะไร
นี่ก็ยังแบบเตือนดีเขานั่นนะ
มันกินอะไรไม่เห็นนะ
อืม
ไม่มี
แช่ไว้ในถังให้แช่ไว้ในถัง
มันถุง
อืม อะไรเพชร
แล้วค่อยไปทำ
ฮะ ทำเลย
หนูต้องตักน้ำแข็งเทอีมันเป็นน้ำที่ป่ามากฮะ
ต้องตักน้ำแข็งใส่แก้วแล้วก็เทน้ำลงตา
ทำน้ำเองกับมือ
แม่แช่ไว้ในเด็กก็มันมีน้ำแข็งไว้ในถัง
โอ้ย หลังแข็งหมดเลยยาย ปุ่มไม่ลงเลย
แซ่บ ดูจะแซ่บเลยที่ไหนแซ่บเนี่ย
มันกินน้ำอัพเอาขนมจีนขนมจีน
น้ำยาเหลือ เด็ดไก่เลย เดี๋ยวซับแล้วน้ำจะกระเด็น
มา ดู
นั่งในบ้านก็สบายดีที่จะยุงไม่มีกัดเลย ไม่ต้องเปิดพัดลมได้ ถึงจะฝนตกได้แต่อากาศเลยเย็นดี
ถ้าฝนตกแรงหนูนอนไม่หลับกลัว
ว่าอะไร
ตกมันไม่ลงมันไปไอ้แล้ว
เสียงหลังค่ะฝนมันตกแหลังค่ะ
ตัวเสียงหลังคา โอ้ดาราใหญ่เนาะ ตัวอะไรแปลกๆ
มันกลัว
จริงไหมน้องแนนลองบอกสิ
อืม
เวลาฝนตกเราไม่รับนี่
ใช่
ต้องให้แม่บอกดู
นะ
ไม่รับแขกโกนงากงาก
ก็
ไม่รับดอกแต่เสียงนี่
เพราะปันขึ้นมอลงเปล่าเว้ย เอาแค่ขนมจีนนึกอะไรเรื่องของใจอร่อยนี่
แต่ขนมจีนคงจะออกเปรี้ยวๆหน่อยนึง
ได้เอาเป็นกินเอา
ข้างล่าง
เอาของได้เลย
หัว
เพิ่มแล้วจ้า
หัวบนๆก็ไม่ค่อยเท่าไหร่
แม่กับมันไม่กินเลย
หัวล่างไม่เปรี้ยวกินขนมจีน
เดี๋ยวนะหลายวันนะ
แต่ตียังไม่เปื่อยค่ะวันไหน มันต้มยำ
ต้มยำลุย
แม่หนูจะคิดแขกตรงนี้เนาะ จะคิดจุดหนุ่มให้ได้แล้ว
แม่จุ่มแล้วก็ยก แล้วก็เช็ด
เทกับพ่อเนาะแกะมันหนังตันนี่กี้
ขึ้นไปนะ ไปนะหายคอเหอะ
ไหนขอตีนหน่อยค่ะ
แมรี่ก็ยังอร่อยอยู่อะแมรี่ก็เพิ่มถึง32 นาทีแมรี่ไม่กินข้าวเย็นด้วย
อร่อยเลย
มากินด้วยกันเร็ว
มากินด้วยกันเด้อจ้า
อย่าพิจ้า
ไหน
นั่น
พี่จ้ามัน
ใส่ไปรอหลับเพลน
เรากินน้ำจีน
เดี๋ยวเจอขนมจีนเปรี้ยวเลย
เจ็บเจ็บเจ็บ
เนี่ยเอาอันนั้นมาละเตรียมจริงๆมาก
ไม่กินนั่นแหละก็ไม่เป็นไรนะนี่มากินหัวไต โคมหมดเลย
แต่มันเอาอ่ะมันอยู่ใต้มันก็
อันบุญกับแม่ก็ยังว่ามันเลยนี่
พูดอย่างนี้ทำกันหนูไม่กล้ากิน
เปรี้ยวเลย
มันอักขา
เปรี้ยวมันกินไม่อร่อย
จะเข้าไปคนเราคนนี้ เจ็บเจ็บนัวนัวอะไรไปหลับคนงานนี่ก็จะเปียกฝนไปนี่ไง
เป็นไรดอกเปียกตอนจับ
ตอนไปก็เปียก นะ
ไม่มีถุงโอ้ยมีไอ้นั่นนี่ ไม่มีชุดใส่นี่
ทำ ตอนไปก็
ชุดไปทิ้งไว้บ้านยาก็ไม่ได้มากัน
เปียก ใคร
ตา
ใครถาม
ยาย คุณพูดตัวหนาวดิมันไม่มีชุด
แต่ไม่มากินยา
ชุดตอนนั้นมันก็มีนะที่ยายซื้อไว้ตรงนั้น จำสิ
จากหัวกับจาก <laughs> ห่างคาใจ เที่ยวกินหน้าก็ ยังมีรสรู้สึกถึงพริกเพียงแต่นั้นแหละ
อืม
เกิดมันข้างอย่างเงี้ย มันจะทำไมทำไม อันนี้ แม่ก็มาหัวเราะหนูว่าหนูข้างใช่ไหม ใช่หรือไม่
แซ่บๆเลยจ้ะนี่ เอาอีกหนึ่งชาม
ชุดนี้กับวันพระเนี่ยนะ
ลูกโป่งก็มองไม่ค่อยเห็นเลยเพราะมันเป็นสีเดียวกันหมดแล้ว
กัน
มันจะใสเป็นสีใสเลยมันสุก
เดี๋ยว
พูดแบบพูด เดี๋ยว
หายตัวเป็น
มันอยู่ไป
เผ็ดจะพอดิ
เนี่ยกินเดี๋ยว
เราฝืน ป้าสงสารเนี่ย ป้าสงสารหนูสิ
สารกินไก่ในหม้อเนาะเคยกิน
แล้ว
แกงเผ็ดเลยกินไม่ได้
กินเอง
แขนจะไปโดนตา
ต้องยอดน้ำตาล
มันมี กินกับ
ส่งเพิ่มอีกน้ำปูทำจืดไว้นั่นแหละดีในเวลาตัวนี้นะคุณก็ได้ถ้ามันเค็มเนี่ยมันจะบ่เซ่
เค็มมาเปะอ่ะ มันเปะหายกินหน่อย
ผมน้ำเปล่าลงไป
บอกกระดาษทิชชู่ไว้เช็ดมือดี
พอด้วย
เอาละจากคลิปนี้ก็จะไว้แค่นี้จ้ะพี่โยก็จะนั่งกินต่อนี่แหละจะแบบ ก็ นั่นเดี๋ยว พี่โยกินนานก็จะ นานไปนะจ๊ะนี่ เลยเอาไว้แค่นี้แหละเพราะว่านั่งกินก็ดีเลยจ้ะ การทำการกินอะไรพี่โยก็ถ่ายให้ FC ได้ดูนะจ๊ะพี่โยก็ต้องขอขอบพระคุณ FC ทุกคนนะจ๊ะที่ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพี่โยแล้วก็ครอบครัวนะจ๊ะพี่โยรัก FC ทุกคนเด้อจ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่
สวัสดีจ้
เดี๋ยวจะนั่งกินกัน
ะ
า
ต่อนี่แหละจ้า
รัก FC ทุกคนนะคะ